เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ท่านศึกษานิเทศก์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และสวัสดีคณะครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเกษราโยธิน ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวังทองพิทยาคม สหวิทยาเขตเอกาทศรสค่ะ วันนี้เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมนำเสนอผลงาน กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในครั้งนี้ค่ะสำหรับผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของดิฉันมีชื่อว่า Basic Skill มหัศจรรย์เมืองกระดาษ A4 ค่ะ ซึ่งเป็นกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นบทบาทการมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยครูผู้สอนออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยปรับประยุกต์กระบวนการ BBL ใช้เทคนิควิธีการต่างๆ ใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย มาใช้ในการออกแบบหน่วย ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีผลลัพธ์การเรียนรู้ตามที่กคศกำหนดค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้เลือกตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือการปฏิบัติสะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐาน Basic Skill ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อค่ะ ซึ่งตัวชี้วัดก็จะมีทั้งหมด 5 ทักษะ ทักษะที่ 1 การสื่อสารโดยการพูด การเขียน หรือการแสดงออกในรูปแบบอื่น ๆ ทักษะที่ 2 ทักษะการนำเสนออย่างเป็นระบบน่าสนใจ ทักษะที่ 3 ทักษะการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการเรียนหรือการฝึก ทักษะที่ 4 ความคล่องแคล่วหรือความชำนาญ หรือความถูกต้องในการคิดหรือการปฏิบัติ และทักษะที่ 5 ทักษะการออกแบบและการวางแผนนั่นเองค่ะ ต่อมาในส่วนของมหัศจรรย์เมืองกระดาษ A4 นะคะ เป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการเขียนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากการวิเคราะห์ชิ้นงานของนักเรียนพบว่า นักเรียนขาดทักษะในการเขียนเนื้อหาลงในกระดาษ A4 นักเรียนใช้พื้นที่กระดาษไม่สมส่วน ไม่มีความน่าสนใจ ไม่ส่งเสริมการอ่าน เขียนคำผิด เขียนฉีกคำ จึงก่อให้เกิดไอเดียที่จะช่วยเหลือผู้เรียนให้ตรงจุด ซึ่งก็นำมาสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและวิธีการสอนของครู จากการใช้สื่อประกอบการบรรยายของครูผู้สอน ไปสู่มิติใหม่ของการใช้สื่อที่เป็นเครื่องมือการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ โดย Basic Skill จะเกิดขึ้นในขั้นสรุปองค์ความรู้ Learning by Doing การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้ฝึกทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ผ่านการลงมือทำชิ้นงาน ผ่านกระดาษ A4 ซึ่งในการทำนักเรียนจะต้องคำนึงถึงการเขียนคำผิด การเขียนฉีกคำ รวมทั้งการออกแบบชิ้นงาน ให้มีลักษณะที่สวยงาม สร้างสรรค์ และสามารถนำมาใช้ในการนำเสนอในลำดับต่อไปค่ะ ซึ่งกระบวนการสร้างเครื่องมือและเทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอน ดิฉันได้บันทึกและนำเสนอผ่านรูปแบบออนไลน์ จากผลการดำเนินการจึงทำให้การดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ตั้งไว้ดังนี้ค่ะ ซึ่งนักเรียน100%มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำอย่างเต็มศักยภาพทุกคนค่ะ โดยอ้างอิงจากแบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในรายวิชาภาษาไทยตลอดการเรียน 1 ภาคเรียนค่ะ Basic Skill มหัศจรรย์เมืองกระดาษ A4 สิ่งที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จก็คือการวางแผน การบริหารจัดการชั้นเรียน เป็นผลมาจากความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ฝ่ายบริหาร คณะครู และที่สำคัญเด็กๆนักเรียนที่ให้ความร่วมมือ โดยมีการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ Basic Skill เป็นเครื่องมือที่ใช้ต้นทุนในการผลิตน้อย กระบวนการสร้างไม่ซับซ้อน สามารถเรียนรู้และศึกษาลงมือปฏิบัติทำได้ และผลที่ได้จากการนำไปใช้มีประสิทธิภาพสูงค่ะ ซึ่งอ้างอิงจากการเผยแพร่และการได้รับการยอมรับค่ะ จากการเผยแพร่ผลงาน กระบวนการสร้างนวัตกรรม เทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอน ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทำให้มีเพื่อนครูให้ความสนใจ ที่จะนำกระบวนการเทคนิควิธีการต่างๆ ไปใช้กับเด็กนักเรียน โดยอ้างอิงจากจำนวนผู้ติดตาม และจำนวนผู้ที่นำผลงานไปใช้กับเด็กๆนักเรียนค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากการเผยแพร่ที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียน จะเห็นได้ว่านักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในรายวิชาต่างๆ ได้ อาทิเช่น รายวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของนวัตกรรมของเรา ที่สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้กับทุกรายวิชา อีกทั้งสามารถที่จะหาวัสดุอื่นที่มีลักษณะเหมือนต้นแบบมาสร้างได้ค่ะ ผลจากการดำเนินงานนำมาสู่รางวัลที่ได้รับค่ะ Basic Skill มหัศจรรย์เมืองกระดาษ A4 เกิดจากการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้นำส่งผลงานเข้าร่วมประกวดตั้งแต่ปี 2563 ทำให้ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินมา จากนั้นดิฉันก็ได้พัฒนาศึกษาเรียนรู้นวัตกรรมต่อเนื่อง นำส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในปี 2564 ทำให้ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองมาค่ะ จากการที่ดิฉันได้เข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ทำให้ผลงานของดิฉันได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ สุดยอดนวัตกรรมระดับมัธยมศึกษา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน Best Practice Award 2022 ค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้รับรางวัลและนำผลงานไปเผยแพร่ผ่านทางช่องทาง TikTok ทำให้ได้รับมาอีก 2 รางวัลคือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งสื่อการเรียนการสอนรูปแบบดิจิตอลคอนเทนต์ประเภทดิจิตอลคอนเทนต์อื่น ๆ และรางวัลชมเชย สื่อการเรียนการสอนรูปแบบดิจิตอลคอนเทนต์ประเภทเกมเพื่อการศึกษาค่ะ และสุดท้ายดิฉันได้นำผลงานเข้าร่วมโครงการ IFTE ทำให้ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเลิศมา และนี่ก็คือผลงานเส้นทางความสำเร็จของ Basic Skill มหัศจรรย์เมืองกระดาษ A4 ค่ะ ขอบคุณค่ะ